มูลนิธิกระจกเงาได้ทำโครงการ อาสาสมัครล้างบ้าน นี่ ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับช่วยกันครับสนับสนุนให้คนไทยที่ประสบกับ ความเดือดร้อนจากภัยพิบัติเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตที่ปกติสุข อย่างรวดเร็ว ผมไปเห็นโครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการของมูลนิธิกระจกเงาของคุณ หนูหลิ่ง พี่สมบัติบุญงามอนงค์นะครับ ก็ ผมก็รู้จักคุณสมบัตินะครับก็ต่างฝ่ายต่างรู้จักกัน เป็นโครงการที่ ผมมองว่าคุณสมบัติเขามี ความเข้าใจ ใน ความรู้สึกนึกคิดของ ผู้ได้รับความเดือดร้อน มูลนิธิกระจกเงาได้ทำโครงการ อาสาสมัครล้างบ้าน นี่ ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับมีรถ สามล้อที่มีกระบะ ยกได้แบบไฮดรอลิกนะครับ เข้าไปมีอาสาสมัครช่วยกันล้างบ้านให้กับพี่น้องประชาชนเพราะ การถูก น้ำป่าไหลหลากแล้วโคลนมันเข้ามาในบ้านนั้นน่ะ มันหนักหนาสาหัสนะครับกว่าจะล้างได้กว่าจะมีสภาพคืนสู่ปกติ กลิ่นโคลนก็ต้องล้างออกเพราะการอยู่ ก็ต้องอยู่บ้านอย่างสบายใจ ก็ฝากโครงการดีๆไว้นะครับ นอกจากมูลนิธิใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นปอเต็กตึงหรือมูลนิธิของคุณ พี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็มีมูลนิธิกระจกเงาของคุณสมบัติบุญงามอนงค์นี่แหละครับที่ น่าจะเข้าถึง เซลล์ที่เล็กที่สุดก็คือเข้าถึงตัว บ้านแต่ละหลังที่ประสบกับปัญหาเรื่องดินโคลนจากน้ำป่าไหลหลาก อาสาสมัครล้างบ้านนะครับ ถ้า ท่านสนใจจะสนับสนุนโครงการนี้ก็ ใครมี เฟซบุ๊ก ก็กดเข้าไปนะครับ มูลนิธิกระจกเงาหรือพิมพ์ไปชื่อของคุณสมบัติบุญงามอนงค์ก็ได้ ช่วยกันครับสนับสนุนให้คนไทยที่ประสบกับ ความเดือดร้อนจากภัยพิบัติเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตที่ปกติสุข อย่างรวดเร็ว และในเรื่องของ การแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ระยะสั้นก็ต้องเร่งแก้ปัญหากันโดยรัฐบาลของ นายกคุณหนูอิงนี่แหละ เพราะตอนนี้ยังเป็นรัฐบาลอยู่ ส่วนในการแก้ปัญหาระยะกลาง และ ระยะยาวนั้น คงต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ เมื่อวานก็มีคน ถามผมหลายคนว่าคิดเห็นอย่างไรกับรัฐบาลของคุณหนูอิง ว่าจะอยู่ไปได้นานเท่าไหร่ จะอยู่ไปสักกี่น้ำ ผมก็บอกว่าให้จับตาดูก่อนว่า รัฐบาลของคุณหนูอิง จะอยู่ถึงลอยกระทงไหม อันนี้ที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ถึงวันลอยกระทงหรือไม่ ดังนั้นเมื่อ รัฐบาลของคุณหนูอิง จะมีอายุที่สั้นที่สุด ซึ่งจะมานั่งปรึกษาหารือกันว่าจะอยู่ให้ครบสามปี มันก็ไม่ต่างจากท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ประกาศว่าจะอยู่ครบสี่ปี แล้วก็จะไปแข่งกันกับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ แต่ท่านก็อยู่ได้ไม่ครบปี การเข้ามาของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ไม่ได้เข้ามาเป็นบวกมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังเป็นบวกอยู่ แต่การเข้ามาของรัฐบาลของคุณหนูอิง มันเข้ามาไม่ได้บวก ไม่ได้เสมอตัว แต่เข้ามาในลักษณะติดลบ งานแรก งานแรกในการแก้ปัญหาผู้ประสบภัย มีแต่เสียงกลด่าและมีแต่เสียงแห่งความไม่เชื่อมั่น ดังนั้นเมื่องานแรกไม่ประสบความสำเร็จงานต่อไปก็ยากครับ ยิ่งปล่อยให้คุณหนูอิงได้แสดงความคิดเห็นต่อสื่อมวลชน หรือตอบคำถามสื่อมวลชนเมื่อไหร่ ความนิยมคะแนนนิยมก็มีแต่จะติดลบมากขึ้น ติดลบมากขึ้น นั่นก็คือภาวะที่ สะท้อนให้เห็นว่า จะฝืนอยู่ให้มันถึงสามปีนะไม่มีทางเลย เอาให้มันถึง ด่านแรกเนี่ย ให้อุ๊งอิ๊งอยู่ถึงลอยกระทงก่อน